อย่างอย่างไรก็ตามกรณีนี้บางทีถ้าเราจะมาพูดกันเอง หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะจริงหรือไม่ยังไง
ฮะ
ลองคนที่เป็นนักวิชาการเป็นนักเศรษฐศาสตร์ดีกว่า ว่าเขาจะมองมีมุมมองในการมองเรื่องนี้ยังไง และมองว่าจริง ๆ แล้วความอิสระของแบงก์ชาตินั้นมีจริงหรือไม่ วันนี้สนทนากันนะคะกับดรศุภวุฒิสายเชื้อค่ะ ซึ่งทางดรศุภวุฒิสายเชื้อเองก็เป็นมีตำแหน่งสำคัญ ตอนนี้ท่านจะเป็น
ว่าที่อ่า
ว่าที่ประธานสภาพัฒน์นะคะอ่ะเดี๋ยวสนทนากันหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านดรคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยกับรัฐบาลโดยเฉพาะนโยบายการเงินกับการคลังเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยมีดราม่าต่อเนื่องสาดกันไปสาดกันมาแบบนี้ไหมครับอาจารย์
ก็มีมาตลอดนะครับถ้าพูดถึงนโยบายการเงินแล้วกัน
ครับ ฮะ
นโยบายการคลังเนี่ย ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย ไม่มี เพราะว่าเดิมทีแบงก์ชาติไม่มีบทบาทอะไรในด้านของนโยบายการคลังเลย
ฮะ
นะครับ เว้นแต่ว่ามีกฎหมายใหม่ออกมา สมัยคสช.เนี่ยจะมีกฎหมายนโยบายการคลังออกมา ซึ่งตั้งคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลัง เอ่อ เกี่ยว อันนี้เป็นพรบวินัยทางการเงินการคลังปี สองห้าหกหนึ่ง
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของนโยบายการเงินก็มี เอ่อ เรื่องกันมา หลายหลายกรณีนะครับ
ครับ
ถ้ามองกลับไปถ้าจำได้ก็จะมีมีประมาณสัก สามสี่ กรณีมั้งที่มีผู้ว่าถูกปลด มีกรณีลดค่าเงินบาทแม้กระทั่งวิกฤตค่าเงินของเราเรื่องต้มยำกุ้ง
ครับ ครับ
นะครับ ก็มีมาเรื่อยๆครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของแนวที่จะเป็นที่รัฐบาลผลักดันกับแบงก์ชาติเนี่ย บางครั้งรัฐบาลก็มองถูกบางครั้งแบงก์ชาติก็อาจจะมองไม่ตรงแล้วแล้วก็มีการที่โดยเฉพาะต้มยำกุ้งนี่เห็นชัดเพราะมันเป็นการที่ต่อสู้แล้ว นำมาสู่เราเข้า ไอ เอ็ม เอฟ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คือกรณีของเอ่อตอนต้มยำกุ้งเนี่ยเอ่อ มันมีเรื่องความสลับซับซ้อนมากนะครับถ้าคุยอาจจะคุยจนกระทั่งหมดเวลารายการไปเลย
ครับ <laughs>
เอ่อแต่ว่าเรามาคุยผมคิดว่าเรามาคุยเรื่องของปัจจุบันดีกว่า
ครับ
ซึ่งเรื่องของปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าประเด็นหลักๆมีอยู่สอง สองส่วน
อ่าครับ
ส่วนแรกคือส่วนของนโยบายการเงินว่าปัจจุบันนี้ณวันนี้นโยบายการเงินที่เหมาะสมคืออะไร กับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนเกี่ยวกับกฎหมาย
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับ ว่าในในกฎหมายเนี่ยสาระสำคัญและเจตนารมณ์เนี่ยต้องการที่จะให้รัฐบาล กับแบงก์ชาติเนี่ยทำงานร่วมกันยังไง ผมคิดว่าสองเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะคุยให้ได้ประโยชน์สำหรับ การขับเคลื่อนนโยบายและการพลิกฟื้นเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาอันแรกก่อนก็คือเรื่องนโยบายการเงิน
ฮะเชิญครับ
นะครับ นโยบายการเงินเนี่ย ในหลักสากล สำหรับธนาคารกลางทั่วไปเนี่ย ต้องการให้ธนาคารกลางมีความสามารถในการที่จะกำหนดนโยบายการเงินเป็นอิสระจากรัฐบาลได้ นโยบายนะครับไม่ใช่ตัวแบงก์ชาตินะ
ค่ะ
นโยบายที่เป็นอิสระจากการเมืองได้เพราะ มีกรณีหลายๆกรณีทั่วโลกที่สมมุติว่าใกล้เวลาเลือกตั้ง นะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่านักการเมืองเนี่ยจะอยากให้ ลดดอกเบี้ย แล้วเพื่อให้เศรษฐกิจดีเพื่อที่จะได้ ได้ประโยชน์กับการในในการเลือกตั้ง
ค่ะ
ซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้คุมเงินเฟ้อไม่ได้เพราะว่ามัวแต่มองด้านการขยายตัวของเศรษฐกิจแล้วไม่มองเรื่องวินัยทางการเงิน นะครับหลักการจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ประเทศไทยเท่านั้นทุกๆประเทศที่มาของความเป็นอิสระหมายถึงอิสระของการดำเนินนโยบายการเงิน ในลักษณะนี้
ค่ะ
นะครับ คราวนี้ ประเด็นมันคือว่าวันนี้เดี๋ยวนี้ที่เมืองไทยเนี่ย สถานการณ์มันไม่ได้เป็นแบบนั้นและจริงๆไม่ได้เป็นแบบนั้นมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
คือเราเนี่ยมีเงินเฟ้อต่ำกว่าเกณฑ์มานาน นะครับถ้าดูสมัยก่อนโควิดนะก่อนโควิดห้าปีก่อนโควิดสองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบเก้าเนี่ยเงินเฟ้อประเทศไทยเฉลี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วประมาณแค่ประมาณสักจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองต่อปี ซึ่งต่ำกว่าเป้าของแบงก์ชาติซะอีก นะครับแบงก์ชาติเนี่ยก็จะมีเป้าดอกเบี้ยเป้าเงินเฟ้อที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าจำได้ในตอนนั้นเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายมันแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย
ค่ะ
คำถามคือวันนี้เดี๋ยวนี้เงินเฟ้อมัน ศูนย์ใช่ไหมหรือติดลบใช่ไหม
ติดลบครับ
ติดลบค่ะ
ดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ สองจุดห้า ฉะนั้นดอกเบี้ยนโยบายจริงเนี่ยมัน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งตั้งคำถามได้ว่าเอ๊ะดอกเบี้ยนโยบายที่สูงแบบเนี้ย สูงกว่าสมัยที่เศรษฐกิจโตปกติก่อนโควิดแล้วตอนนั้นเศรษฐกิจโต สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับตอนนั้นเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายจริงถ้าคำนวณ หนึ่งจุดห้า ลบ เงินเฟ้อสักประมาณจุดเจ็ดเนี่ย ดอกเบี้ยนโยบายจริงมันแค่เปอร์เซ็นต์เอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เองเท่านั้นเอง
อืม
แต่ตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายจริงมัน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะ
สองจุดห้า ค่ะ
มันเป็นไปได้หรือไม่ว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยสูงเกินไปนะครับในเชิงวิชาการเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องเขาเรียกว่าดอกเบี้ยนโยบายที่เป็นธรรมชาติเอ่อเขาเรียกว่า R star แต่ผมจะไม่ขอพูดในรายละเอียดตรงนั้นแต่ว่าคุณต้องคำนวณดอกเบี้ยนโยบายที่เหมาะสมไม่อย่างนั้นดอกเบี้ย นโยบายที่สูงเกินไปจะฉุดรั้งเศรษฐกิจ ผมคิดว่าประเด็นคำถามตรงนี้มันอยู่ตรงสาระตรงนี้นะครับมากกว่า เรื่องของความเป็นอิสระหรือไม่ในเชิงที่ว่าก็ ปกติแล้วดอกเบี้ยนโยบายที่ไหนที่ไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะแสดงความเห็นกันได้ขัดแย้งความเห็นไม่ตรงกันได้ที่อเมริกายกตัวอย่างเนี่ยคณะกรรมการนโยบายการเงินของเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ต่างคนต่างออกมาสัมภาษณ์กันคนละทางสองทางขณะในคณะกรรมการนโยบายการเงินของเขาก็ยังเห็นคุยกันได้
ค่ะ อืม
ในความเห็นที่แตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับ
ท่านคะ
แล้วก็มาว่ากันในสาระสิครับ
อืม ท่านคะ ถ้าเราดูตามพรบของทางแบงก์ชาติที่ร่างออกมาและใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ เราสามารถวิจารณ์หรือวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของแบงก์ชาติได้ไหมคะ แบงก์ชาติมีอิสระมากแค่ไหนตามกฎหมายฉบับนี้คะ
อ่ะคราวนี้ถ้าดูตัวสาระคราวนี้เรามาดูเรื่องสาระของกฎหมายแล้วล่ะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ถ้าดูสาระของกฎหมายถ้าถ้าเอ่อถ้าทางเอ่อคุณชฎาดูคุณอิทธิพันธ์ดู
ค่ะ
ครับ
เนี่ยลองดูดูไปทั้งทั้งทั้งฉบับนะครับจะเห็นเลยว่าลักษณะเนี่ยมันเป็นลักษณะที่บอกว่า แบงก์ชาติกับรัฐบาลเนี่ยต้องทำงานร่วมกัน นะครับเอ่อแล้วก็ชัดเจนเลยว่ามาตราสี่บอกว่าธปท.เป็นนิติบุคคลที่มีฐานะเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ
ค่ะ
แต่เขา ไม่เป็นส่วนราชการในเชิงของกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณ เป็นหลัก หมายความว่าเขาไม่ต้องมาพึ่งไม่ไม่ต้องมาใช้ กฎหมายงบประมาณเขากำหนดเรื่องงบประมาณของตัวเองได้แต่ ในฐานะเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยเขาก็มีภารกิจที่จะต้อง ดำเนินนโยบายเพื่อให้เกิดเสถียรภาพทางการเงินเสถียรภาพของระบบสถาบันการเงินและระบบชำระเงิน โดยคำนึงถึงการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐบาล อันนี้จะเห็นใช้คำนี้คำว่าโดยคำนึงถึงอันนี้ สองครั้งครั้งหนึ่งคือในมาตราเจ็ดแล้วอีกครั้งหนึ่งในมาตรการ ที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการนโยบายการเงิน
ค่ะ
ว่าให้กำหนดเป้าหมายของนโยบายการเงินประเทศโดยคำนึงถึงแนวนโยบายแห่งรัฐ นะครับสภาวะทางเศรษฐกิจและการเงินของประเทศ ฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้จริงๆเนี่ยก็เห็นเลยว่าชัดเจนว่าหนึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐสองต้องทำงานโดยคำนึงตามแนวนโยบายแห่งรัฐนะครับและถ้าดูต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีแม้กระทั่ง หมวดที่แปดที่เขียนว่าการกำกับดูแลแล้วให้รัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่ในการกำกับดูแลโดยทั่วไป นะครับถ้าดูใน <coughs> มาตราเนี่ยก็จะมีเรื่องอื่นๆอย่างเช่นแม้กระทั่งว่าให้ธปท.ต้องรายงานข้อเท็จจริงรายงานเอ่อเรื่องของเงินเฟ้อให้ครม.ทราบทุกๆหกเดือนด้วยลองลองนึกภาพสิถ้าสมมติว่าเป็นหน่วยงานที่คุณต้องรายงานให้ครม.ทราบเนี่ยมันจะเป็นอิสระ แบบต่างคนต่างทำไม่สนใจกันเลย มันก็ไม่ตรงกับดูเหมือนไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของกฎหมายสิครับ
อืม แสดงว่าเราสรุปได้ได้เลยว่าเรื่องนี้เองไม่ว่าใครก็ตามก็มีสิทธิ์ที่จะพูดถึงแบงก์ชาติได้ มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้ถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม คณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีหรือคนทั่วไปก็ตาม ถูกไหมคะ
ครับมันมันเอ่อต้องได้เพราะว่าในในเชิงหนึ่งเนี่ยนโยบายการเงินกระทบทุกคนจริงไหมครับแล้วก็แน่นอนหน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยก็จะต้องมี
ค่ะ
accountability คือต้องในสุดแล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนเพราะเราก็ต้องทำงานให้ประชาชนอยู่แล้วนี่ครับ
อืม แต่ทีนี้พอวิจารณ์ออกมาปรากฏว่ามันก็มีเสียงโต้กลับอะค่ะ บอกว่าแบงก์ชาติเองเป็นอิสระในการทำงาน จะมาวิจารณ์อย่างนี้จะเป็นการแทรกแซงหรือเปล่า ต้องการจะปลดผู้ว่าแบงก์ชาติหรือเปล่า อันนี้ถือว่าเป็นการสะท้อนออกมาผิดนัยยะของกฎหมายผิดนัยยะของการวิพากษ์วิจารณ์ที่คนเขาตั้งความหมายไว้จริงๆไหมคะ
คืออันนั้นผมไม่ทราบจริงๆนะครับเรื่องเรื่องนั้นแต่ว่าถ้าไปดูในกฎหมายต้องยอมรับว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแบงก์ชาติกฎหมายก่อนๆฉบับก่อนๆเพราะว่าเงื่อนไขในการปลดผู้ว่าเนี่ยทำได้ยากมากอันนี้ต้องยอมรับว่านี่กฎหมายเนี่ยมีสาระสำคัญตรงนี้จริงๆใช่ไหมครับคือปลดได้ในสองกรณีหลักๆก็คือถ้าเกิดผู้ว่าเนี่ยไม่ไม่สามารถจะปฏิบัติหน้าที่ได้จริงๆเลยกับเรื่องคนพบว่าผู้ว่ามีปัญหาในเรื่องของความทุจริตอะไรต่างๆเข้าใจว่ามาตราจะเขียนในลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จะต้องรอให้ผู้ว่าในครบวาระไปนะครับ
อืม
แต่แต่แต่อันนั้นเนี่ยก็แตกต่างไปจากผมคิดว่าประเด็นสำคัญก็ยังเป็นเรื่องของการคุยกันในสาระดีกว่าอย่างเช่นเป้าเงินเฟ้อเนี่ยแบงก์ชาติต้องกำหนดร่วมกับคลังนะครับแล้วก็ต้องทำให้ได้ตามเป้าถ้าทำไม่ได้ตามเป้าก็ต้องเขียนอธิบายแสดงให้เห็นชัดเจนนะว่าแบงก์ชาติเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องตกลงกับรัฐบาลแล้วถ้าทำไม่ได้เนี่ยยังต้องพยายามไปเหมือนกับไปอธิบายด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งในกรณีนี้ก็เหมือนกันผมคิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยต้องกลับไปดูว่าเดี๋ยวในที่สุดแล้วเงินเฟ้อปีนี้มันจะต่ำกว่ากรอบหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าต่ำกว่ากรอบที่ผ่านมาเนี่ยเงื่อนไขก็คือต้องอธิบายว่าเออทำไมมันต่ำกว่ากรอบแล้วคุณจะทำยังไงให้มันกลับเข้าไปในกรอบ
อืมค่ะ
นะครับเป็นต้นแล้วก็จริงๆเราเห็นแล้วสมัยก่อนโควิดเนี่ยแบงก์ชาติต้องเขียนจดหมายผมจำได้ ห้าหก ฉบับเลยนะครับเพราะว่ามันตกกรอบหลายครั้งมาก
ครับ
แต่ว่ามันมีเงื่อนไขให้สังเกตนะครับว่าจริงๆก็มีเงื่อนไขทำงานร่วมกันนั่นแหละถ้าตกกรอบก็ต้องมาคุยกันสิว่าทำยังไงควรจะถ้าสมมติว่าเงินเฟ้อต่ำกว่ากรอบมากๆก็น่าจะแปลว่านโยบายการเงินมันตึงเกินไปอ่ะเป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ อาจารย์ครับเหมือนช่วงหลังๆเนี่ยช่องทางการสื่อสารระหว่างรัฐบาลกับแบงก์ชาติเนี่ยมันมันไม่ไม่เสถียรหรือยังไงฮะเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องช่องทางสื่อสารกันยังไงฮะ
จริงๆไม่ต้องแก้ไปดูงบไปดูไปดูใน กฎหมายนะครับกฎหมายยังมีมาตราที่บอกว่าว่างๆให้มานั่งคุยกันด้วยถ้าผมจำไม่
อ๋อ
อืม
ผิดนะมีมีมีอย่างนั้นด้วยนะครับเอ่อ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
เอ่อเข้าใจว่าถ้าจำไม่ผิดมาตราห้าสิบนะครับ
ฮะ
อืม
จะมีบอกว่าเอ่อให้รัฐมนตรีและผู้ว่ามา หารือร่วมกันเป็นครั้งคราวตามความเหมาะสมก็ได้เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเห็นชัดเลยว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายมันมีอยู่แล้วให้ทำงานร่วมกัน แล้วก็แบงก์ชาติเป็นหน่วยงาน ของรัฐ ผมดูอ่านทั้งฉบับยังไม่เห็นตรงไหนเลยที่เขียนว่าให้แบงก์ชาติเป็นอิสระ ไม่มีนะครับ
ค่ะ
ฮะ
อืม ในกรณีนี้เองพอมันเกิดเสียงวิจารณ์เกิดขึ้น เกิดปัญหาเกิดขึ้น ใครคะควรที่จะเป็นคนที่ เรียก ทั้งสองหน่วย หรือว่าอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีก็สามารถที่จะเรียกและมาพูดคุยเพื่อมาหาจุดสมดุลตรงกลางระหว่างกันได้ค่ะ
ถ้าถ้าสมมติจะให้อ้างกฎหมายก็ต้องบอกว่าพรบเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรักษาการนะครับ
อืม อืม อืม
อืม
แค่นั้นนะครับ
ท่าน ท่านก็เรียกมาคุยแล้วก็มาพูด และถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีการปรับเปลี่ยนไปกรอบเงินเฟ้อมันก็ยังไม่เป็นไปตามเป้าที่ทางแบงก์ชาติบอกเอาไว้ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลามันล่วงเลยไปเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายถ้ามันมีการแก้ไขเรื่องของนโยบายดอกเบี้ย ในช่วงปลายปี อย่างนั้นจะถือว่าสายเกินไปไหมคะ
ใช่ครับ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าเขียนเห็นตามกฎหมายกฎหมายก็จะบอกทุกๆเดือนธันวาเนี่ยเดี๋ยวแบงก์ชาติกับคลังก็ต้องมาคุยกันแล้วเรื่องเป้าเงินเฟ้อ
อืม
ใช่ไหมครับก็เป็นหน้าที่ของคลังที่จะไปคุยกับแบงก์ชาติว่าเนี่ยเราจะเอายังไงกันดี
ค่ะ
ใช่ไหมครับคือมันมีกลไกอยู่ในกฎหมายอยู่แล้วผมคิดว่า นะครับว่าเอ่อฉะนั้นเป็นหน้าที่ของคลังกับแบงก์ชาตินี่แหละคุยกันเพราะว่ากฎหมายก็บอกให้ทำอย่างนั้น
อืม แต่กว่าจะไปถึงสิ้นปีมันจะสายเกินไปไหมคะท่านดอกเตอร์คะ
นะครับ ก็นั่นแหละคือข้อเสียสมมุติว่า แต่ประเด็นอย่างนี้ครับก็ต้องยอมรับว่าแบงก์ชาติเขาก็ยืนยันว่ากรอบนโยบายเขาถูกต้องดอกเบี้ยนโยบายอันนี้เหมาะสมแล้วเดี๋ยวเงินเฟ้อก็ปรับขึ้นมาเองเดี๋ยวเงินเฟ้อปรับขึ้นมากรอบดอกเบี้ยนโยบายปัจจุบันไม่ได้ไม่ได้เป็นปัจจัยที่กีดขวางการฟื้นการฟื้นตัวเศรษฐกิจแต่ถ้าเดือนธันวามาถึงแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่เงินเฟ้อยังต่ำอยู่เศรษฐกิจก็ไม่ขยับ อันนั้นเนี่ยก็เขาก็คงต้องยอมรับจำนนด้วยเหตุผลนะครับแล้วก็ข้อมูล
อ่า
อาจารย์ครับ
ในที่สุดแล้วในที่สุดแล้วตัวที่ตัดตัวตัดสินก็คือตัวตัดสินก็คือสภาวะเศรษฐกิจนั่นแหละ
ถ้าถึงเวลาอย่างนั้น ผู้ว่าแบงก์ชาติต้อง ค่ะ
จะเป็นตัวตัดสินเพียงแต่ว่าเห็นด้วยนะครับกับคุณชาดาว่าอย่างเนี้ยมันจะทำให้ เศรษฐกิจทำให้ประชาชนเสียโอกาสเพราะว่า แทนที่นโยบายการเงินจะผ่อนคลายกว่านี้ทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้ดีกว่านี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นครับ
แต่ถ้ามันไปถึงจุดที่มันเป็นปัญหาแล้วก็มันทำให้เศรษฐกิจไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้พอถึงปลายปีที่มีการกำหนดดอกเบี้ยนโยบายออกมามันไม่เป็นตามเป้าผู้ว่าแบงก์ชาติต้องรับผิดชอบอะไรไหมคะ
เอ่อไม่ครับก็อย่างที่ว่าไงว่าก็ก็รับผิดชอบผ่านการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนโยบายปรับเปลี่ยนกรอบเงินเฟ้อกันไปในในในเอ่อตามกฎหมายครับถ้าถ้าอ่านกฎหมายอย่างนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
อาจารย์ครับถ้ามันปล่อยไป คนมองว่าเป็นการทำศึกกันระหว่างผู้ว่ามีความขัดแย้งธนาคารแห่งประเทศไทยกับรัฐบาลเนี่ย ยาวยาวไปอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อภาพความน่าเชื่อถือเศรษฐกิจบ้านเราไหมฮะ
เอ่อก็คงกระทบในเชิงที่ถ้าสมมติว่านโยบายการเงินการคลัง ไปด้วยกันคุยกันแล้วสนับสนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็ได้ทำให้เกิดความมั่นใจมากกว่าจริงไหมครับ
ครับ
คราวนี้มันมันมีนโยบายการเงินที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยแล้วมันมีเรื่องของนโยบายการคลังด้วยไงคราวนี้ประเด็นมันมีที่ว่า
ฮะ
แบงก์ชาติเองเขาก็ในในภายใต้กรอบของกฎหมาย วินัยทางการเงินการคลังเนี่ยที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เขาเขามีสิทธิ์คอมเมนต์เกี่ยวกับ Digital Wallet ไงครับแล้วเขาก็คอมเมนต์มันก็เลยมีประเด็นอันนั้นอีกอันหนึ่งด้วยคนละเรื่องกันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ ครับ
อืม
ก็เลยทำให้ดูเหมือนกับว่าด้านนโยบายการคลังแบงก์ชาติเขาก็ ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล ด้านนโยบายการเงินรัฐบาลก็ไม่เห็นด้วยกับนโยบายการเงินที่แบงก์ชาติขับเคลื่อนอยู่ปัจจุบันมันก็ ต้องแก้ทั้งสองขานี่แหละ
อืม
ถ้าจะให้เกิดความมั่นใจนะครับถ้าคำถามเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
มันก็ต้องแก้ทั้งสองขานี่แหละว่าทั้งสองฝ่ายก็ต้องคุยกัน ว่าในสองเรื่องเนี้ย จุดเหมาะสมมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
นะครับ
อ่าแต่ถ้าเราพูดถึงสองเรื่องนี้อย่างที่อาจารย์บอกมานะคะ มันยังในส่วนของ Digital Wallet เองก็เป็นเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลบอกอ่ะรับฟังมาเรียบร้อยแล้วแบงก์ชาติว่ายังไงก็ไปส่งให้กฤษฎีกา แล้วก็เดินหน้ากันต่อไป ในมุมของแบงก์ชาติเองเมื่อรัฐบาลพูดถึงดอกเบี้ยนโยบาย แบงก์ชาติเองก็ควรกลับไปทบทวนเหมือนอย่างที่รัฐบาลก็ทบทวน Digital Wallet ด้วยไหมคะ
คือคืออย่างนี้ครับแบงก์ชาติเขาจะอ้างว่าเออ เขามีคณะกรรมการนโยบายการเงินใช่ไหมครับ ซึ่งในคณะกรรมการนโยบายเงินเนี่ยมีอยู่เจ็ดคนในเจ็ดคนเนี่ยมีคนนอกตั้งสี่คนเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าจริงๆแม้กระทั่งแบงก์ชาติเองก็ไม่ได้เป็นคนไปกะเกณฑ์คณะกรรมการนโยบายการเงินได้นะครับเขาก็อ้างอย่างนั้น คราวนี้ต้องยอมรับว่าในความในความเป็นจริงในความเห็นของผมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า แบงก์ชาติเองเนี่ยก็เป็นเป็นคนที่มีข้อมูลมีคนเป็นเป็นคนที่นำเสนอข้อมูลให้คณะกรรมการพิจารณา แล้วก็คณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีอดีตพนักเจ้าหน้าที่แบงก์ชาติอยู่ในในคณะกรรมการด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกว่าจริงๆแบงก์ชาติก็มีมีเอ่อ มีเสียงที่ค่อนข้างมีความสามารถที่จะโน้มน้าวคณะกรรมการได้ค่อนข้างมากนะครับก็ต้องพูดก็ต้องพูดกันตรงๆอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ สุดท้ายอาจารย์มีข้อเสนอแนะอะไรแบบเร่งด่วนแบบที่จะแก้ไขปัญหาจะได้สร้างความเชื่อมั่นสักหน่อยไหมฮะอาจารย์
คือคืออย่างนี้ครับผมคิดว่าผมผมเห็นด้วยนะครับว่าจริงๆเรามีปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศอยู่เยอะเลยปัญหาระยะยาวเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่ามานั่งคิดคุยกันเรื่องของภาพระยะยาวของประเทศ ด้วยกันเนี่ยจะค่อนข้างจะจะเป็นประโยชน์มากกว่าเพราะว่าในระยะยาวเนี่ยมันมีปัจจัยด้านด้านอุปทานนะครับด้าน supply side เนี่ย ที่ต้องพิจารณาอีกมากเรามี ประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นเรามีจำนวนเด็กเกิดน้อยลงอันนี้ทรัพยากรของเราจะมีน้อยลงด้านของ เรื่องของพลังงานก็จะมีน้อยลงประเด็นพวกนี้เป็นประเด็นที่ควรจะถกเถียงกันแล้วก็ นำมานำมาคิดนะครับจะมีความสำคัญกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการทำให้ จี ดี พี โต ในระยะยาวมากกว่า
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อืม ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะสำหรับข้อมูลทั้งหมดนะคะก็ชัดเจนในหลาย
ชัดเจนครับ
ๆ เรื่องเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านดรศุภวุฒิค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สนทนากันไปเมื่อสักครู่หลายนาทีเลยนะคะ กับท่านดรศุภวุฒิสายเชื้อ ว่าที่ประธานสภาพัฒน์จริง ๆ ท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการเรื่องของทั้ง การเงินการคลังมานานนะคะ
เวลามีโผครมจะมีชื่อท่านมาต้นๆทุกครั้งแล้วก็จะหายไปฮะ
เป็นรัฐมนตรีคลังเออหลาย ๆครั้งจะมีแบบนี้ ในหลาย ๆ เรื่องที่เราได้วิเคราะห์กันก็คือยกข้อกฎหมายมาเนี่ยแหละ เอามาพูดกันเป็นในหลักข้อเท็จจริง คือไม่ใช่ว่าเป็นหลักของความคิดเห็นว่าคนนั้นเห็นอย่างนั้น คนนี้เห็นอย่างนี้ แล้วก็ในโลกออนไลน์ว่ากันยังไง อันนั้นไม่ใช่เลย สิ่งที่ท่านพูดคือหลักของข้อกฎหมายล้วน ๆ เลย
ในข้อกฎหมายนั้นไม่มีคำเลยว่าแบงก์ชาติเป็นอิสระ มีแต่กรอบการทำงานว่าคุณมีหน้าที่อะไรคุณว่าไป
อืม ค่ะ
แต่ก็จะมีในนั้นรายละเอียดอะตามมาตราเนี่ยก็เขียนว่าให้คุณคุยกัน
ค่ะ แล้วก็บอกด้วยว่าให้มีการทำงานร่วมกันภายใต้นโยบายของรัฐบาลเนี่ยแหละ
ฮะ ให้คำนึงถึง
อืม
อ่า
นโยบายที่มันจะนำไปสู่ผลที่มันตามมาในอนาคต
ครับ